เอา
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เฮาไปหา
แม่พี่น้อง
เฮาไปหากวนผู้อื่นก่อน
สาวยูทูบเบอร์
สาวยูทูบเบอร์
สาวยูทูบเบอร์สาวน้อยเพชรบานแทงตะแคงเดิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
อาลามาแต่สายอ่ะ
เขาว่า เขาว่าบุฟเฟ่ต์เขาก็จะแบบบุฟเฟ่ต์ได้แล้ว
คือเก๋ทับคักแท้
เออ
เดี๋ยวไปดูแลลูกค้าอีกก่อน
เออ
บ๊ายบาย
มือนี่ได้จักได้จักหา
ลูกค้าหลายหลาย
สิบสาม
โอ้เลย
ให้ซอยแน่ให้ซอยแน่จักหัว
รวมคนขับรถพร้อมวันที่สิบสามนี่
สวัสดีค่ะ ไปหาสอกุ้ง ไปหากินลูกชิ้นก่อน
เพิ่นเปิดร้านบ่ล่ะ
มันเปิดร้านบ่ฮะ
ระวังมันเอาขาล้างเจ้าไปเด้อเนี่ยเนี่ยล่อล้างเนี่ย
โอ๊ยแองจี้
ว้ายซอกุ้งเปิดร้านโอ้ยฉันไปบ่ได้ ห่อนแห้งให้เส้นนะคะ
สมการบากาบอกเส้นนะคะสมบัติเอาเงินเข้าไปเส้นนะคะ เอาเงินสดไปซื้อค่ะใช่ไหมสองเปอร์เซ็นต์อย่างไรคะใบไม้พลิกอะไรนะคะ
ข่อยเส้นใบจีบาทแต้มือผุนบ่ทันใจอยู่
เอาลืมลืมค่ะลืมผ่านชั่วโมงไปก็จบนะคะเอาเอาเป็นไงสบายดีเมื่อวานกับบ่ยอมโอ้บัวว่างเนาะเมื่อวาน
ล่าสุด อีหยังอะ
ปวดหัวเมื่อวานกับปวดหัวครับ
ปวดหัวยะเอียด
ซื้อของหลาย
สวัสดีค่ะ
พอไหม
จะจะเอา เจ้าสิเอาไปตามหม้องใดแม่
พอไหม
ให้ถามเจ้าก่อน
ลูก
หมอน
ลูกสาวพอไหม
หมอนจะเบิ่งกระจก เจ้าสิเอาไปตั้งหม้องใดแม่ พุ่นน่ะ
พอก่อน
พุ่นน่ะป๊าดเพิ่นเตรียมไว้อย่างคักค่ะพี่น้อง
พอไหม
พอค่ะแม่ เออ มันต้องโยกขึ้นอีกนะมันต่ำ
ตัวนี้
เออ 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 เลิศ อุ๊ย ฉันคือมนต์แท้แม่
พอไหม
พอพอ
เปลูกสาว เปลูกสาวก็พอมันพอบอ
เพิ่นจัด เพิ่นจัดคักจัด
หมอนเอง พอไหม
เพิ่นจัดคักจัดแหน่เพิ่นจัดคักจัดแหน่กระจกปีนี้ข้อยยอมเด้อบ่ได้บ่ได้บานน้อยคือซุปีเดะ
ก็บานเล็กอยู่นะ จริงๆมันจะมีบานคู่มันประมาณนี้นิดนึงเนี่ยแต่ไม่กล้ายกมา
ส่ำนี้ล่ะ
ย่านมาพ่อลูกสาว
ส่ำนี้ล่ะเอาส่ำนี้ล่ะแม่
ได้ไหม พอไหม นี่นะพอไหมเนี่ย
ของพี่คนเดียวนิดเดียว ของพี่คนเดียวพี่
พอไหม
เอากระจกขึ้นไงฮะ
อุ้ย
มันยาว
บ่แม่นดอกคนอ้วน
โอ๊ย
จ้างสร้างมาตั้งไก่แห้ง
โอ้ยถุงน่องกับบัวพาน
เอ้าแต่เขาท่ายเอาเส้นอันตีนนั่นใส่เครื่องโตน
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ด
จังจังไหนดอก
ได้ใช่ไหม
ได้
ไม่เอาเป๊ปซี่แก้วสิ
ได้สุด
ถึงเวลาเลยผลไม่ขาดอยู่ผลไม่ขาดยังบ่แล้วเลย
ฮะ โอ๊ย
ขาดทำขึ้นอยู่ขาด
อาณาจักรสาวน้อย
พอไหม
สวัสดีค่ะ
นี่กระจก
กระจกพ่อบอ
ว้าด
พอไหม
เจ้าไปไปหมองแดงสิบ่แตกบ่พัง
มันมีวิธีพอไหม
มันไม่ไว้เท
พ่อ
ย่างมากกับซองเลยเลย
ให้ลายืมเชียงเพชรตอนเนี่ยเหมือนที่นี่ลาสิไปไทย อยู่ไทยบ่
เอาบ่ฮอดมือออกงานดอกแตกว่า
อยู่ไทยบ่
จบเลย
เอาอีหลี
เชื่อบอขัดเอาไปเนี่ยฉันว่า
เราทายแล้วมาเอาเลย ลาสิใจสุดแม่เลยนี่
สิเบิดวงอย่างเงี้ยอยู่หันแย่งอยู่หัน
เอากระยุกระยางมากกับมันก็ต้องมันก็ต้องผ่านเต้นบอร์ดก่อนเนาะมันก็ต้องได้เยี่ยงได้หยัง
ไม่ของบอสเท่าเดิมของบอสเท่าเดิม
เอาเหรอ
ไม่
ของบอสเท่าเดิม
ของบอสกับอุ๋งอิงน่ะ แค่นั้น
เออ
เพราะว่าถ้าเต็มตัวนี่ต้องมีเวลาครึ่งชั่วโมง ในการส่องกระจก
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ของน้องจะเอาเอาไว้เอาไว้ข้างในน้องไงเต็นท์น้องไงอันหนึงแล้วอันหนึงก็จะเอาไว้ให้บ้านไอ้แม่เต็นท์แม่ปีไงแต่ว่าดูก่อน
อ่า อ่า
แต่ว่าอันหนึงอ่ะเอาไว้แน่นอน แต่เต็นท์บอสไม่เอาไว้ เอาไว้แค่นี้พอเต็นท์บอสเท่าเดิม
อืม โอเค
บสันสิมีศิลปินยางมา
เออเบิร์ดปี
แล้วก็ยางมา
เออ
ไม่ใช่แค่ศิลปิน แดนเซอร์ก็จะมา
เออ
กระถ่ายรูป
เออ ผู้ใดย่างมากอะ
แค่กีดังแบบที่เนี่ย
เออ
แค่กีตาร์
เอาประสบการณ์จริงนี่เนาะ
เอา
เห็น
ก็มันเป็นแหม
อ๋อเห็น
อันนั้นขนาดบานเราแค่นี้นะ
เออ
บานเราแค่นี้นะอันนั้นน่ะ
อันนั้นคนเดินมาก็ส่องแล้วเนาะ
จริงจะไปเอาจะเอามันมันมี
เออ
บ่ว่าน้องน้องจะหันไปทิศใดของเต้นเขากับคุ้มจอ
คู่อะ
เจ้าเจ้าสิหมุนไปให้มันซองยากมันได้กระจัง
ขนาดไปตั้งไว้หมองแล้วนางเห็นปะตั้งไว้หมองแล้วนาง ข้างขางแล้วยังอยากเอาอืมก็ยังงานไปซองอยู่เข้าใจเข้าใจ อันนี้แหละว่าจะเอาไปคู่หนึ่งครับจะเอาอีกแบบ
เรามาเรามาตลาดแม่กุ้งนะคะ
บอล
แต่แต่มวนแต่แต่เจ้าสิมวนเลย ล่ะซิบซิบ
กระยานว่าโอ้ยอย่าว่าแต่หลาเถอะกระยานทั้งแม่เดี๋ยวยังมุดเข้าไป
สวัสดีค่ะโอ้ยชุด
แล้วชุดคู่เลยไหมอ่ะ ที่เดียวกันเลย
แพ็คคู
ผู้ผู้ผู้พ่อบอพ่อบอ
แล้วอันนี้อันนี้อันนี้มากับชุดเลยเหรอ
บ่ค่ะที่อันสั่งมาต่างหาก
แดบไซบอ
นี่นะ
แม่นค่ะ
ไม่มันก็เป็นที่สำหรับติดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช
แม่นค่ะหนูก็บ่รู้
่
มันติดหัวได้
ปิดหัวก็ได้
มันติดหัวได้ มันติดข้างหัวเนี้ย ข้างหัวฝั่งเนี้ยได้
หนูบอกแล้วว่าหนูอยากได้ชุดลำเพลินโบราณเฮ็ดให้หนูแหน่หนูว่า
เออเลิศ
โอ้มันแบบนี้ล่ะ
ช่วย
เออเอออย่าติดเดียว
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ได้ปะ
ได้
อ้อ
ได้อยู่
อืมนี่แหละจะไปงานนั้น
นี่ลาแล้วเหรอบอกบะนี่
แล้วล่ะค่ะ ยื้อแล้วต้องขอถ่ายมันแล้วก่อนที่สิยื้อ
พี่หมอน
มันร้อน
ถ่ายรูปไปลูกสาวด้วย ลูกสาวไหน
พี่ปอยได้ค่ะ
ไปไปไปเป็นสภาเป็นสภาพ่อเป็น
อ่าสวัสดีค่ะ
นั่งอยู่ใส่ไทย
แต่งหน้าอยู่ เอา
พ่อที่ใส่ไม่ตัวที่ใส่อีหยังอีหยัง
บ่รู้
นี่หยัง
บ่รู้
ความมาอยากได้อะไรฮะ
ป๊าด สินค้า
นี่นะ
สินค้าแม่กุ้งหมดเลยเหรอ
นี่นะ
ป๊าดยาดมก็มีแหมพี่น้องพุ่นน่ะสากกระเบือยาเนาะ
กลัวไม่ตาย
พุ่นน่ะ
ปลาทูมัน มียันปลาทูมัน
เจ้า เจ้าเบิ่งพุ่นน่ะขนมจอกขนมจีนขนมขนมมาจากตลาดหมดมีซุอย่างอโลด
มาคือพร้อม
พุ่นน่ะน้ำยาปลาผนอกปลาผนมมีหมด เอาสิ
ใครจะเหมาก็เชิญได้นะคะ นี่นี่นี่ FC ของสาวน้อยเพชรแพงของเรา มีทุกอย่างน้ำดื่ม
น้ำดื่มนะคะ เพียบพร้อมค่ะ
นี่อันจะเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่ามันก็จะละลาย
ซอกุ้งค้าขายค้าของค้าส่ง
นี่
เออ
อ้าว
เออ
คือการรวยไว้ให้
อืม เครื่องดื่มสามถังค่ะ จะไม่ไม่รวยจะไปไหนคะ
ไปอยู่สาวน้อย อยากรวยอยู่สาวน้อยนี่มีทุกอย่างนะคะแม่หน่อย
เออ ชิดชอกชิชชู่
เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อีกข้างหลังก็มีนะคะ เสือ
เสือก็มีค่ะ
เอามีศาสตร์
เอาเซ
เอามีศาสตร์นะฮะ
มีมีน้ำแข็งน้ำนะคะ
น้ำแข็งก็มีขายค่ะห้าบาทสิบบาทธรรมดานีลาราคากัน
เออหาบาทสิบบาทน้ำแข็งก็มีขาย
ก็จำตามท้องตลาดเฮาหลาตามหมู่บ้านเฮาขายสำนักลาเพราะว่าเด็กหน่อยก็บางอย่างก็เด็กมันไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่
แม น ใช
อะไรเอื้อได้ก็เอื้ออะไรช่วยได้ก็ช่วย
่ อ่า
บางเดือพี่หนูหิวน้ำเดอ่ะกินก้อนเราสูงมีจังหวะกัน
เออ ไม่
แม่นอะไร
ประมาณนะ
ของมานะของของมานะแม่นฤมลสองร้อย มีของแม่น้ำมนต์อยู่สองร้อยใครจะเปย์ไว้ก็เปย์ไว้เลยนะคะ
โอเค
นี่ค่ะ QR code พร้อมแคปเลยค่ะ แคปล็อกโอนเลยนะ
อันนี้คือ QR code แม่กุ้งนะคะ
QR code รับเงิน
เปย์ใครนะคะ แคปได้เลยค่ะ
มีแหม้ปัญหาคือมันซีมีไหมปลาทูหอมนะเนี่ย
คุณนะ ซุมเจ้าคือเบิงขนาดปลาทูหอมมันยังมีขายนะเอา
เมื่อวานนี่ปลาทูเมื่อวานนี่ปลาทูอันนี้ไหมปลาทูเข่งวันปลาทูเข่ง
เจ้าเบิ ง ว่า.